สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการติดตั้ง Sandbox นะครับ เพื่อเปิดใช้ Zoom 2 Account หรือ 2 หน้าต่างภายในคอมเครื่องเดียวกันนะครับสำหรับการติดตั้ง Sandbox นั้นไม่ยากเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมอยากจะให้เราไปที่ Sandbox ก่อนนะครับ โดยพิมพ์ไปที่ Sandbox เลยนะครับ S นะครับ S A N D นะครับ B O X I E นะครับ sandboxie.com นะครับ พิมพ์ .com เข้าไปนะครับ เราจะเข้ามาที่เว็บไซต์ sandboxie นะครับ หรือ sandboxie.com นี่นะครับนะแล้วก็จะมีบอกว่ามันเป็น open source นะครับ เราคลิกเข้าไปที่ sandboxie Plus นะครับโอเคเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมหน่อยเนาะโอเค ไม่ต้องซูมก็ได้ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ไปที่ดาวน์โหลด ที่ในดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบ plus กับแบบ Classic แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับ 8. Windows 8.1 หรือ Windows 10 ที่เป็น x64 หรือเราเรียกว่า Windows 64 บิตนะครับ กับอีกอันนึงที่เป็น Windows รุ่นเก่านะครับ เราเรียกว่า Windows 32 บิตนะครับ เป็น Windows 8.1 หรือ Windows 10 เช่นกันนะครับ ทีนี้นะฮะก่อนที่เราจะดาวน์โหลดเราต้องมารู้ก่อนว่าคอมพิวเตอร์เรานะครับ เป็น Windows เท่าไหร่นะครับ ไปเปิดที่ Explorer นะครับ File Explorer นะครับ เราเข้าไปที่ตัวนี้เนาะ File Explorer นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ This PC ครับนะคลิกขวาตรง This PC เลยครับ เสร็จแล้วเรามาเลือกที่ Property นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาเนาะ ในหน้าต่างนี้นะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้ผมใช้ Windows 10 อยู่ และใน Windows 10 นี้นะครับ เราไปดูที่ System นะครับ ตรง System นะครับ บรรทัดที่ 3 นะครับ มันจะเขียนว่า System เป็นประเภทอะไร คอมพิวเตอร์ผมเป็นประเภท 64 bit Operation System หรือ x64 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมจะดาวน์โหลด ผมต้องดาวน์โหลดแบบ 64 บิต เราได้แล้ว เราปิดเลยนะครับ ปิดลงไปเลย ผมก็ต้องมาดาวน์โหลด Sandbox Plus 6x64 นะครับ หรือจะเอาคลาสสิกนะครับ ซึ่งผมก็เอาให้มันดีที่สุดไปเลยเนาะ Sandbox Plus นะครับ คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็จะถามนะครับว่าเราจะดาวน์โหลดติดตั้งไว้ที่ไหนนะครับ สมมติกรณีนี้ผมติดตั้งไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ ผมก็กด save ครับ รอสักครู่นะครับ เซฟเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ผมไปดูที่เดสก์ท็อปเห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ Sandboxie Plus ผมดับเบิลคลิกเลยครับ ตอนนี้มันก็จะขึ้นมาถามนะครับ ว่าจะยอมให้ใช้ได้ไหมได้นะครับ เราก็ accept ไปครับ เลือก accept มันจะมีเลือกอันบนเนี่ยนะครับ เลือกอันบนเพื่อให้ปุ่มทำงานนะครับ แล้วเราก็กด next ครับ มันก็ถามว่าลงในคอมพิวเตอร์นี้ใช่ไหม ใช่ครับ next เลยครับ มันถามว่าลงไว้ในไหนมันเลือกอะไรมาก็ใช้ตามนั้นได้เลยนะครับ เลือก next เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็ใช้ชื่อ sandbox ครับ โอเคครับ กด next ครับ มันถามว่าจะให้ create icon ไว้ที่หน้า desktop ไหม แล้วก็จะให้ไปอยู่ที่รันโปรแกรมตอน start Windows ไหมนะครับ แล้วก็จะรัน Sandbox ไหมหลังจากติดตั้งอะไรนะครับ ผมว่าไม่ต้องให้มันเปิดตอนเรา Windows ทำงานนะครับ ผมเอาตรงกลางออกเนาะ เก็บข้างบนกับข้างล่างไว้นะครับ แล้วกด next ครับ install เลยครับ รอสักครู่นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นตรงนี้คลิก finish to exit setup กดเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมสังเกตนะครับที่ desktop เห็นไหมครับ มันมีไอคอน Sandbox Plus อยู่ตรงนี้นะครับ เอาละครับ ผมดับเบิลคลิกเลยครับถ้าขึ้นมาแบบนี้แปลว่าใช้ได้แล้วนะครับ มันขึ้นมาว่าคุณต้องการที่จะเช็คถ้ามี new version ของ Sandbox ไหมนะครับ ผมก็โอเค ก็ yes ไปนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับผมลง Sandbox Plus อ๋อตอนนี้จะสังเกตว่ามันมีที่ผมเซตไว้อยู่นะครับ Zoom 1 Zoom 2 Zoom 3นะครับ ตอนนี้การติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ จะมาสอนการใช้งานครับ สวัสดีครับ